งานเข้านายกอบจ.ฉะเชิงเทราติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปดูชกมวยสนามลุมพินีวันเดียวกับแมทธิว พร้อมออกงานรัวๆ ยี่สิบเอ็ด อีเวนต์ งานบวชงานแต่ง เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายกิติ เป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกอบจ.ฉะเชิงเทราหรือนายกไก่ ซึ่งได้ไปร่วมดูการแข่งขันชกมวย ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรา เมื่อวันที่ หก มีนาคม วันเดียวกับแมทธิวดีน ดาราชื่อดังก็รีบไปตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลเปาโลโดยทันทีและได้รับผลการตรวจในวันที่ สิบห้า มีนาคม ผลการตรวจพบว่านายกไก่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และขณะนี้ได้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลตามระบบของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว ทั้งนี้นายกไก่มีความห่วงใยพ่อแม่พี่น้องชาวแปดริ้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใกล้ชิดและมีปฏิสัมพันธ์กับท่านในห้วงวันที่ หก ถึง สิบห้า มีนาคม ขอให้เฝ้าระวังสังเกตดูอาการของตัวเองและปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด หากมีอาการไข้สูงเจ็บคอไอแห้ง มีน้ำมูกไหลและหายใจเหนื่อยหอบ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจโดยละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สุดท้ายขอบารมีหลวงพ่อโสธรจงดลบันดาลให้ประชาชนชาวแปดริ้วทุกท่านปลอดภัยและไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดจากเพจของคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับนายกไก่ไว้ว่า แปดริ้วอ่วมนายกอบจ.กิตติเป้าเปี่ยมทรัพย์ติดไวรัสโควิดจากสนามมวยลุมพินีตั้งแต่วันที่ หก ตรวจพบไวรัสวันที่ สิบห้า แต่ระหว่างนั้นออกงานสังคมเพียบ มีผู้ที่เกี่ยวข้องนับพัน เป็นผู้สูงอายุอือ ตัวอย่างเช่น อบรมผู้สูงอายุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนวันที่ สิบสอง และอีกหลายๆอย่าง ในเพจของผู้ใหญ่ไก่ รักแปดริ้วระบุว่าให้ผู้ร่วมงานเหล่านี้กักตัวเอง สิบสี่ วันทันที วันที่ เจ็ด มีนาคม ออกงานแต่งงานตำบลคลองอุดมชลจร งานแต่งงานวัดชัยทานประชาบำรุง งานแต่งงานโรงเรียนเบญจมะ สี่ ตำบลบางเตย งานประจำปีวัดไผ่แก้ว อำเภอแปลงยาว งานประจำปีวัดสนามจันทร์ อำเภอบ้านโพ งานแต่งงานวิหารแปดเซียนสองงาน วันที่ แปด มีนาคม งานวันสตรีสากล อำเภอพนมสารคาม งานมหกรรมขนมหวานมหาวิทยาลัยราชภัฏฉะเชิงเทรา งานฌาปนกิจศพที่วัดไตรสรณาคม หรือวัดสองคลอง อำเภอบางปะกง วันที่ เก้า มีนาคม ชมรมผู้สูงอายุ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว เข้าขอบคุณ สิบ มีนาคม งานอุปสมบท วัดคลอง สิบแปด อำเภอบางน้ำเปรี้ยว งานอุปสมบทวัดพุทธอุดม คลอง สิบเก้า อำเภอบางน้ำเปรี้ยว งานกลุ่มสตรีอบต.คลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ สิบสอง มีนาคมงานพัฒนาผู้สูงอายุที่อบจ.ฉะเชิงเทรา ผู้สูงอายุจากแทบทุกอำเภอเข้าร่วม พบปะพี่น้องมุสลิมอำเภอบางน้ำเปรี้ยว สิบสี่ มีนาคมงานแต่งโรงเรียนเตรียมอุดม ตำบลคลองหลวงเพ่ง งานอุปสมบทโรงเรียนบ้านวังตะเคียนอำเภอเมือง สสพลังประชารัฐโดนถล่มยับ หลังโพสต์เฟซบุ๊กจวกประชาชนโง่เราจะตายกันหมด นายศาสตราศรีปาน สสแบบเขตจังหวัดสงขลา พรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่าเป็นข้อความของชาวเน็ตท่านหนึ่ง แสดงความคิดเห็นเพื่อตอบโต้วลี ผู้นำโง่เราจะตายกันหมด เรื่องการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ซึ่งมองว่ายังไม่เห็นว่าส่วนไหนเป็นความโง่ของรัฐ ที่เห็นเป็นความโง่ของประชาชนล้วนๆ พร้อมอธิบายเหตุผล ทางนี้ในตอนแรกโพสต์ดังกล่าวนายศาสตราไม่ได้ระบุว่ามาจากไหน จริงมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายล่าสุด มีคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วกว่า สองหมื่น ครั้ง และแชร์ไปกว่า สองหมื่น ครั้งเช่นกัน ก่อนที่ในเวลาต่อมาเจ้าตัวจะแก้ไขข้อความด้านบน โดยระบุว่า ข้อความนี้เป็นของชาวเน็ตท่านหนึ่ง ผมเอามาแชร์ เพื่อ เพื่อสะท้อนความคิดเห็นของคนคนหนึ่ง ให้เป็นอีกมุมมองครับ ซึ่งล่าสุด นายศาสตราศรีปาน สส ของพรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ข้อความนี้เป็นของชาวเน็ตท่านหนึ่ง ผมเอามาแชร์เพื่อสะท้อนความคิดของคนคนหนึ่งให้เป็นอีกมุมมองครับ เห็นป้ายวลี ผู้นำโง่เราจะตายกันหมด แล้วคันหัวใจ ขอล่อเป้าให้เด็กๆรุมด่าสักทีเหอะ ทุกวันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้ว ขยายใหญ่โตส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะองคาพยพของการเมืองในประเทศ อันนี้ยอมรับเลย แต่เมื่อมาถึงเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า ผมยังไม่เห็นเลยว่า สาเหตุส่วนไหนที่เป็นความโง่ของรัฐบาลที่ทำให้เกิดขึ้น ที่เห็นเห็นมานั่น มันเป็นความโง่ของประชาชนล้วนๆ ลองมาดูกันทีละเรื่องนะครับ การปิดประเทศ ได้ยินพลเมืองขี้ตกใจ ร่ำร้องจะให้ปิดประเทศกัน ตั้งแต่มีคนไทยติดเชื้อ โคโรนาไวรัสใหม่ สัก ยี่สิบ คนได้มั้ง ถามจริง คนพูดพร่ำๆให้ปิดประเทศกันนะเข้าใจความหมาย และผลกระทบของการปิดประเทศกันมั่งหรือเปล่า และการปิดประเทศมันป้องกันเชื้อไวรัสกันได้จริงไหม ประเทศเดียวในโลกที่มีการปิดประเทศป้องกันโรคตอนนี้ก็คือ เกาหลีเหนือ และรู้มั่งหรือเปล่าว่าเกาหลีเหนือจำคุกและประหารพลเรือนที่ติดเชื้อไปแล้วกี่คน และก็คงจะไม่รู้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีการอพยพ นักการทูตออกจากเมืองเปียงยางเพื่อเดินทางกลับประเทศกันล็อตใหญ่ สาเหตุหลักที่มีการอพยพนักการทูตออกจากประเทศแบบนี้มีแค่สองสาเหตุ คือการเกิดสงครามอย่างเป็นทางการ และการระบาดของโรคที่ควบคุมไม่อยู่ คุณคิดว่าตอนนี้มีสงครามไหมล่ะ และลองคิดมั่งหรือเปล่าว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้แหละ และเราปิดประเทศธุรกิจเอกชนจะชิบหายแค่ไหน คนตกงานแค่ไหน และจะมีคนอดตายกันมากแค่ไหน รับรองว่า มากกว่าจำนวนคนตาย เพราะติดเชื้อไวรัสทั้งโลกรวมกัน ห้าพัน กว่าคนนั้น แน่ๆ ทั้งจีนและอิตาลีเขาปิดเมืองปิดประเทศเพราะเขาเขาต้องการกักโรคในเมืองในประเทศของเขาไม่ให้ระบาดไปในพื้นที่อื่นเว้ย เข้าใจซะใหม่ รัฐบาลปกปิดตัวเลขผู้ป่วยที่แท้จริง คนที่สามารถพูดแบบนี้ได้จะต้องเป็นคนโง่ระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ล้างมือฆ่าเชื้อแทนแอลกอฮอล์ได้เลย ประเทศนี้เมืองนี้มันปกปิดอะไรได้ที่ไหนล่ะ ขนาดคนถูกยิงตายอยู่สถานการณ์จับตัวประกันยังมีนักข่าวซื้อภาพหรือได้ภาพฟรีมาจากเจ้าหน้าที่ที่อยากอวดว่าตัวเองเก่ง เอามาออกสื่อได้อย่างเรียลไทม์เลย การติดเชื้อไข้หวัดเพิ่มขึ้นจนเอาไม่อยู่แล้ว เพราะผู้นำโง่ เองนั่นแหละโง่ แหกตาดูมั่ง มีประเทศไหนที่ตัวเลขคนติดเชื้อไม่เพิ่ม จีน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ สหรัฐอเมริกา อิตาลี เยอรมนี ฝรั่งเศส และที่อื่นๆ ผู้นำประเทศที่ว่ามาคงจะโง่ชิบหายวายวอดเลยสิ เพราะประเทศเขามีตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวัน ในระดับยกกำลัง นายกรัฐมนตรีแมร์เคิลของเยอรมนีพูดตรงๆว่า คนเยอรมันอาจจะติดเชื้อได้ถึง ห้าสิบแปด ล้านคน หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร แต่เธอจะไม่ปิดประเทศ ไม่แม้แต่ จะปิดกั้นคนอิตาลีที่กำลังอ่วมอยู่ในขณะนี้ เพราะเธอประเมินร่วมกับสาธารณสุขเยอรมนีแล้วเชื่อว่า การปิดประเทศไม่สามารถปิดกั้นเชื้อไวรัสได้ ใครจะบอกว่านายกรัฐมนตรีและกระทรวงสาธารณสุขของเยอรมนีโง่กว่าเรามั่ง และการที่คนเยอรมันยอมรับการตัดสินใจของผู้นำในยามหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้แปลว่าคนเยอรมันโง่กว่าคนไทยหรอ ใช่ไหมอ่ะ การติดเชื้อเพิ่มขึ้นของประเทศไทยทุกวันนี้ล็อตใหญ่ๆ เกิดจากความโง่ของประชาชนล้วนๆ จะต้องยกตัวอย่างให้ดูไหม ไม่ต้องมั้ง หรือจะยกซะหน่อยก็ได้ เพราะดูจากสติปัญญาของคนติดแฮชแท็กนี้ แล้วไม่แน่ใจว่าจะเก็ตหรือเปล่า เริ่มต้นด้วยอีลุงอีป้าสองคนไปเที่ยวประเทศเสี่ยงมา ตอนนั้นแค่เสี่ยงเล็กๆ แต่ก็เริ่มแล้ว กลับมาแทนที่จะกักตัวเอง ตามคำแนะนำไม่กักตัว ยังคลุกคลีอยู่กับครอบครัว จนในที่สุดตัวเองป่วยต้องไปโรงพยาบาล ก็เสือกไปโกหกหมอถึงสามครั้งสามครา กว่าจะยอมรับว่าไปญี่ปุ่น จนติดเชื้อกลับมา ปกปิดเพื่ออะไร ทั้งๆที่ตัวเองแก่จนเข้าวัยเปราะบางต่อโลกแล้ว โง่ไหมถามจริง เมื่อโรคระบาดไปทั่ว ยังมีคนเสียดายเงินค่าจองตั๋วมากกว่าชีวิต ดันทุรังไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปเที่ยวยุโรป ค้าไปก่อนขึ้นเครื่อง อัดยาพารากันคนละ สองถึงสาม เม็ด เพื่อชัวร์ว่าจะได้ในวันนั้นไม่เจอไข้ เผื่อไว้ก่อน โง่ไหมถามจริง หนักไปกว่านั้น ไปเที่ยวเสร็จก่อนขึ้นเครื่องกลับเมืองไทย อัดยาพาราเซตามอลอีกคนละ สองถึงสาม เม็ด เผื่อมีไข้จะได้ไม่ตรวจเจอ ตอนผ่านตม.ไทย ถามจริงๆ กินไปเพื่ออะไร มึงกลับถึงบ้านแล้วยังจะปกปิดเพื่ออะไร กลัวถูกกักโรค สิบสี่ วันหรอ แล้วทำไมไม่กลัวว่าจะติดเชื้อไวรัสมามั่งหรอ คุณไม่กลัวเอาไวรัสติดไม้ติดมือ มาฝากลูกเต้าพ่อแก่แม่แก่ของคุณบ้างหรอ คุณโง่ไหมถามจริง ไม่อยากจะพูดถึงไอ้โง่สิบกว่าคนที่จัดปาร์ตี้ฉลอง การไปเที่ยวกลับมา กินเหล้าแก้วเดียวกัน ดูดบุหรี่ดูดไอซ์มวนเดียวกัน แล้วติดโรคมันทั้งขโยง อันนี้ไม่ต้องถามว่าโง่หรือไม่โง่ พวกเองไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ได้รับทราบเลยหรือว่าเองเกิดมาในประเทศนี้น่ะ เองโชคดีมาก เป็นอันดับต้นๆของโลกแล้ว เองติดแฮชแท็กด่าคนอื่นได้ เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้ ถ้าเป็นประเทศอื่นหลายประเทศเองถูกฟ้อง ขึ้นศาลกันหัวโต พอประเทศไทยมีผู้นำโง่ ที่เขาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับความโง่ของประชาชนนี่แหละ เองจึงยังปากกล้า ด่าฟรีอยู่ได้ สรุปด้วยความอ่อนใจว่า ในขณะที่มีศัตรูรุกรานมาถึงหน้าบ้าน ถ้าคนไทยยังแยกแยะไม่เป็นแบบนี้ เอาความเชื่อทางการเมือง มาสับสนวุ่นวายกับทุกเรื่องแบบนี้ เราคงไปไม่รอดหรอก เมื่อไหร่ที่เราจะเข้าใจกันว่า ศัตรูของเราคือเชื้อโรค ไม่ใช่เพื่อนบ้าน ไม่ใช่คู่ค้า ไม่ใช่ผู้นำ บางทีเราอาจจะรอด และถ้ามันจะไปไม่รอดอย่าไปโทษใคร ประชาชนนั่นแหละ ที่พาชิบหาย